ฮ่าเหี้ย ฮ่า วิ่งเท่าไหร่ก็ไม่แพ้หนาวเว้ย โอ้ หนาวมากมาก เฮ้ย ขนาดหญ้ายังสั่นเลย คนจะไม่สั่นยังไงล่ะครับ แม่งแดดจัดแต่ว่าโคตรหนาว เฮ้ยยังไงวะกู จะรอดเนี่ยขนาดนี้ฤดูสปริงแล้วนี่ ว้า ร่างกายยังแทบจะชิ่ง กลับไทย ว้า ถึงฤดูหนาวก็คงจะเป็น ศพแช่แข็งกลับไทยละมั้ง <laughs> โอ้ โคตรหนาวเลยเว้ย เหมือนมันจะแดดนะ <laughs> เหมือนมันจะแดดจัดนะ บอกตามตรงว่าเฮ้ย ลมเย็นมาแบบนี้ ฤดูสปริงแม่งเนี่ยหนาวกว่าฤดูหนาวไทยอีกว่า ฮ่าสุดยอดครับ ไม่น่าเชื่อจะเป็นไปได้ หามันเฮ้ย หนาวกับหนาวขั้นกับขั้นเนื้อบ้านนี้ ฮ่า โอ้ ในที่สุดก็ออกจากฟาร์มมันมาได้ ฟาร์มใครก็ไม่รู้ ไกลๆหน่อย ในที่สุดก็ออกมา อะไรก็ไม่รู้แหละ แต่บอกว่ายี่สิบหก หรือว่าฟาร์มนี้ชื่อฟาร์มยี่สิบหกวะ ฟาร์ม เอา วิ่งหน้าวิ่ง นี่น่าจะเป็นฟาร์มแพะแกะนะ ที่เห็นเมื่อกี้นี่ มั้ง สุดยอด อะไร สิบห้า เฮียอะไรสิบห้า ฟาร์มเขาทำดีเว้ย เหมาะมิงเหมาะมิง ฮ่า นี่อะไร ทางเหี้ยอะไรเอาทางไฟฟ้ามั้ง โอ้ ไฟฟ้าใต้ดินนี่หว่าลืม อ๋อ <laughs> เห็นไหมครับ แถวเขานี่ ไม่มีสายไฟฟ้ามากวนตีนเลย มันทำไฟฟ้าใต้ดินเอานี่เอง กูนึกแล้ว เชียร์ไอ้บ้า เพิ่งคิดได้ สัญลักษณ์ไฟฟ้าเขาก็มี ว่าแล้วมีเสาไฟฟ้า นึกว่าไปปั่นไฟกินเองอะนึกว่าไฟปั่นไฟทำเอง <laughs> เจ๋ง ตอนนี้ก็ต้องกลับบ้านนะ ตรงไปอีกประมาณ สี่กิโลนะ เลี้ยวเลี้ยวซ้าย โอ้โห บ้านกูไกลเลย กูไม่น่ามาไกลเลย ยังแวะฟาร์มไอ้บ้านนั่นอีก โอ้โห <sighs> ไม่เป็นไร ไม่ร้อน <laughs> แต่กูจะตายหนาวนี่แหละ